วันนี้เราอยู่กับ 650 เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการ์ดหม้อน้ำถ้าใครที่ไม่อยากให้หินดีดใส่หม้อน้ำรั่วกลางทาง และก็แนะนำให้ใส่การ์ดหม้อน้ำไว้จะดีกว่า การ์ดหม้อน้ำตัวนี้จะมีรูนะรูใหญ่ หินก้อนประมาณหนึ่งนะสามารถทะลุได้ก็แล้วแต่ความชอบนะว่าใครจะชอบแบบไหน แต่ถ้าแบบนี้ไม่สามารถทะลุได้เลย คือต้องเป็นก้อนที่เล็กมากๆนะถึงจะทะลุตัวนี้ได้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะนี่ส่วนตัวนี้ข้างหลังก็จะมี กันกระแทกให้ เปลี่ยนก็ใส่น็อตแค่2ตัวนะมีน็อตข้างบนแล้วก็น็อตข้างล่างแค่นั้นเอง2ตัวจบเลย เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการใส่กันเลย ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเอาเครื่องมือกันก่อนเครื่องมือที่จะต้องใช้ก็คือประแจเบอร์10ใช้แค่เบอร์เดียวนะ เพราะว่าใช้น็อตแค่2ตัวเบอร์เดียวกัน ใช้เบอร์10อย่างเดียวถ้าใครที่มีตัวสั้นนะผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวสั้นจะสะดวกกว่าตัวสั้นที่มีเกียร์นะหรือตัวสั้นที่มันฟรีได้ก็แก๊กนั่นเองมุมในการขันมันน้อย เราก็จะมาทำการใส่การ์ดหม้อน้ำแต่ก่อนอื่นเราต้องถอดน็อตออกมาก่อน จะเห็นได้ว่าถ้าใครที่มีประแจแหวนข้างฟรี ตัวสั้นจะได้เปรียบในการขันมุมแคบๆแบบนี้ นี่น็อต พอเราถอดน็อตออกมาทุกตัวแล้วเราก็ใส่การ์ดหม้อน้ำกลับเข้าไปเหมือนเดิมใช้น็อตตัวเดิมนั่นแหละเพราะว่าการ์ดหม้อน้ำนะมันไม่ได้กว้างมากนะมันสามารถใช้น็อตตัวเดิมได้ไม่ต้องเปลี่ยนน็อตใหม่นะใช้น็อตเดิมเลย จะเอ๋น็อตจ๋า ชึบชึบได้แล้วเราก็มาใส่กันต่อเลย ใส่ตัวบนเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตัวข้างล่างก็คือจบเลยนะใส่แบบง่ายมากสามารถดูคลิปนี้แล้วทำเองที่บ้านซื้อมาแล้วทำเองได้เลยไม่ต้องไปร้านขาดทุนแน่ร้านทีนี้แหละคนดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าร้านเลยทีนี้ซื้อมาแล้วใส่เองกันหมดเนี่ยแล้วต้องใช้แบบตัวนี้นะมันจะได้ง่ายนะตัวก๊อกแก๊กแบบนี้มันจะสะดวกมากเพราะว่ามุมสวิงเรามันแคบ นี่เสร็จแล้วเราก็มาชมกันแบบสีดำแบบเนียนๆนะใส่แบบเหมือนไม่ใส่เลยสวยมากแบบเนียนมากเนียนไปกับตัวหม้อน้ำเนียนไปกับรถเลยเนียนตาดีมากนะลองลูบดูสิโอ้โหเนียนมือเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเนียน สุดยอดแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ก่อนจะจากกันม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ